อ่ะ ปี้แก๋งหยังมาเดี๋ยวเนี่ย
อ่ะ เธอ ของลำปี๋ละครั้งนะ มึงจะได้กิ๋นมึงก็ นี่ สุมุดซุ่มกะมุดซุ่ม
หอมกะก่อน
นี่หยังกั๋น หยังกั๋น
ก็ ใผเจ้า
หยังกั๋น
อ๋อ ก่ำลังจะกิ๋นข้าวแลงเจ้า มา
เดี๋ยวก่อนสู ก่อนตี้จะกิ๋นข้าว ข้ามีเรื่องจะมาบอก
หยังนะ
สูบ่ฮู้ข่าวกา ต๋อนเนี้ยหมู่บ้านเหนือบ้านใต้แวดเฮานี่นะ
เออ
แม่ญิงสาวๆ ต๋ายกั๋นจัดนักเกือบหมดบ้าน
มันหยังน่ะ
ผีป้อไม้
อุ้ย ผีป้อไม้
ผีป้อไม้มาเอา
โอ้ หยังอะ
กั๋วก่อ
กั๋วก้า แล้วล่ะ ยังไงเนี่ย
ขับรถ
ผีล่ามันตี้กั๋วผี
เออ
จะอู้หื้อฟัง เดี๋ยวนี้นะ บ้านเหนือบ้านใต้ตี้เขาต๋ายกั๋นนี่นะ
เออ
เขาบอกว่าผีป้อไม้มาเอา แล้วมันจะเอาคนตี้เกิดวันจันทร์ผิวขาว
เอาฮะ ตรงกะล่าปี้
วันจันทร์ผิวขาว นมหลวง
ล่า มึงนมหลวงก็ต๋ายกับน้ำเหลือง เนี่ยใดเดียวบ่เดี๋ยวน่ะ เออ แต่ฮู้สู มันเกิดวันจันทร์ ถัดไปมันปอขาวเหีย แล้วก็นมมึง ว้า ตรงเลยนะใหญ่น่ะ แต่ละอู้เนี่ย
เรื่องจริงสู แต่ยังว่านะสู ถ้าอู้เรื่องผีนะ มันต้องแก้ด้วยหมอผี
แล้วเขาว่าหมอผีไหนอ่ะ
หมอจูขี้เมี่ยง โอ้ ข้าวเฮาบ่กิ๋นด้วย
โอ้โห ข้าวก็อยากต้องมึงจอก
ๆ อดเอา
อี
เฮาไปเรื่องปราบผีป้อไม้นี่ก่อน
บ้านมีใดตังใดหั้น
ประเดี๋ยวจะนำไป
โอ้ น่าไป ไป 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 ขอป้อหมอจูอี
อันป้อหมออยู่ก่อครับ
เออ อยู่ก่ะ
ป้อหมอ เนี่ย
ไอ้ได้เหลือลูกอะไรมากันเนี่ย
โอ้ ฮะ สวัสดีครับป้อหมอ ก็ยังว่านะป้อหมอ ป้อหมอก็จะฮู้เรื่องอันเกี่ยวกับผีป้อไม้ก่อ
โอ้โหก่ะ
โอ้
น่ะ
ตี้ผีป้อไม้ระบาดเนี่ยนะ โอ้โห
มันน่ากลัวนะป้อหมอเนาะ
มันรุนแรงขนาดเนอะ
เนี่ย ป้อหมอนี่เก่งนะ ป้อหมอนี่ประสบการณ์ในการปราบผีนี่บ่ธรรมดา
ถ้าใผบ่มานี่ก็ป้อบ่ยากหื้อเนาะ อ๋อ แต่ว่าก็ไปไล่หื้อเอ้ยนะ
โอ้ ไปไล่ผีกะเจ้า
ไล่ควายเข้าสวน
คนนั้น
ควายเข้าสวนเนี่ยเอ้ย ไล่มัน เออ
กับเดี๋ยวนี้ก็เป๋นห่วงอีหล้าเนาะ ว่าผีป้อไม้เนี่ยมันจะกิ๋นคนตี้เกิดอันวันจันทร์เนาะ เออ แล้วก็ผิวขาว มันก็
แม่น แม่น แม่น
แล้วก็นมหลวงนี่น่ะ เออ สเปคมันตรงอีหล้าพอดีอะ
โอ้ อีหล้ามาจับอยู่แต่เหียว่าน่ะ
ฮะ
โอ้
อี้มันต้องแก้ คือไปหาป้อจายตี้เกิดวันติ๊ด มีไฝติดหูดัง แล้วก็มีไฝติดเก๊าแขนสองแก่น หื้อป้อจายคนเนี้ย มานอนตวยอีหล้า 3 คืน 3 วัน ถึงจะป๊นภัย
แล้วสูจะยอมมันเนี่ย
เอามาอันนี้ไปต๋ายแน่นอน
วิธีอื่นบ่ได้เลยเหรอ
บ่ได้ บ่ได้ เนี่ย อย่างเดียว ผีป้อไม้เนี่ย
ชอบพอด้วยสูป่ะ
ต้องแก้อย่างนี้อย่างเดียวเนอะ
ป้อหมอ ฮะ ดูอีหล้า
หยัง
ดูอีปี้ด้วย
เออ ต๋าไปแก้ต่างๆ นี่เนอะ
ครับ
เออ เออ เจ้า
ครับ ป้อหมอ ขอบคุณครับ
เออ เออ โชคดี
ไป โชคดี เดี๋ยวข้าจะอันขอบคุณป้อหมอนะเนาะ
เออ เออ เออ
ไป ไปรถเหรอ
แผนตี้เฮาวางไว้
เดี๋ยว
ขอบคุณ
ไป
ป้อไม้ ป้อไม้
น้ำเหลือง มันเป๋นแก้มจะต๋ายได้
นี่แหละ กั๋วแล้วจะเป๋นหยังก่อเนี่ย
โอ้ ใจ๋เย็นๆ อีหล้า มันบ่เถิงคราว มันตึงเป๋นหยัง
ป้อจายมีไฝตี้ฮูดัง เกิดวันติ๊ด มีไฝติดแขนสองแก่น
เดี๋ยวเน่อ เดี๋ยวเน่อ สู
หยัง
อ๋อ ไฝสูมีนี่ลูกแฮะ
ไหน
นี่เหรอ
เอ๊ะ
ไฝมี สูเกิดวันหยัง
เกิดวันติ๊ด
วันติ๊ดพอดี
แม่น
เดี๋ยว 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 ข้าบ่หันสูมีนี่ตังใดเนี่ย มี อ๋อ นี่ลูก ฮะ สู จับแปะพอดี มีไฝฮูดังเกิดวันติ๊ด มีป๋านติดแขน สู สู อีหล้าบ่ต๋ายแล้ว
อะหยังอะ
สูต้องนอนตวยอีหล้า
โอ้ สู ก็หื้อข้าไปนอนตวยอีหล้านะ
ก็เปิ้นเอาเลิกเอาอันนี้บ่ได้ลูก
ข้าบ่ได้กึ๊ดอะหยังกับอีหล้านะ ข้าฮักมันเหมือนน้องเหมือนนุ่ง
ใจ้นะสู เปิ้นเอาเคสมันบ่ได้
จะหื้อข้าไปนอนตวยอีหล้า ข้าเยียะบ่ได้
โห สู ขอโต้ษ อันอีหล้าจะต๋ายนะ น้องข้า ข้ามีน้องคนเดียวแล้วมันต๋ายได้ยังไง ข้าฮู้ว่าสูบริสุทธิ์จิตใจ๋เป๋นอย่างใด สูเป๋นคนดี แต่อีหล้า
ข้าหันแก่สู หันแก่อีหล้า ข้าตกลง ข้าจะยอมไปนอนตวยอีหล้า
ได้ก่อสู
เออ
อีหล้ามันบ่ต๋ายแล้ว
แล้วสูจะหื้อข้าไปเริ่มเมื่อใด
อันก็แหมสัก 7 วันเนาะสูเนาะ แหม 7 วันสูมานอนตวยอีหล้าได้เลย
แหม 7 วันก่อน เอาวันเนี้ยก้า เอาวันนี้เลย แหม 7 วันมันเมินล้ำไป
โอ้โห ไหน โอ้โห โห โห ฟังก้าสู เมื่อกี้ยังว่าบ่เอา บ่เอาอี้อะ
ใจ้ ข้าเป๋นห่วงอีหล้า เกิดผีป้อไม้มาวันนี้ลอเยียะใด เอาวันเนี้ย
โอ้โห เดี๋ยวก่อน สูว่าบ่เอาอี้อะ
ก็บ่ใจ้ ก็คือถ้า 7 วันมันเมินล้ำไป เกิดผีป้อไม้มันมาวันนี้ลอเยียะใด วันเนี้ย วันเนี้ย
โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวก่อน วันนี้แหม 7 วัน
โอ้ 7 วันเนี่ย
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ